สวัสดีครับ SaranromCoinFc นะครับ คลิปนี้มาแกะกล่องให้ดูอีกแล้วนะครับ ก็รับชมกันเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ใครที่ว่างๆก็ลองเข้ามารับชมรายละเอียดดูนะครับว่า เหรียญธนบัตรแบบไหนที่ มีราคาแล้วก็ขายได้นะครับ คลิปนี้นะครับ อันนี้มาแกะกล่องให้ดูอีกนะครับ ผมซื้อมาจาก พ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ เป็นร้านใหญ่เลยแล้วกันนะครับ ไม่ใช่พ่อค้าธรรมดานะครับ เป็นร้านใหญ่นะครับ ก็มีการแบ่งปันเหรียญกันนะครับ เหรียญธนบัตรนะครับ อันนี้เป็นคลิปใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นคลิปเก่า คลิปนี้บันทึกคลิปวันที่ สามสิบ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาแกะกล่องกันดูเลยว่าได้เหรียญอะไรมานะครับ วันนี้คลิปนี้กล่องนี้เป็นเหรียญที่ซื้อมานะครับ ไม่ไม่ใช่ส่งมาขายนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็จะมีส่งส่งเหรียญห้าบาทปี สี่สิบ มาขายนะครับ ก็ก็มีอะไรใหม่ๆ มีอะไรเข้ามาก็พยายามมาอัปเดตให้ดูนะครับ อันนี้ซื้อมาจากพ่อค้านะครับ ผมก็เป็นพ่อค้านะครับ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป แต่ว่าช่วงนี้จะซื้อจะซื้อแนวนี้มาบ่อยสักหน่อยนะครับ มาดูกันนะครับว่าได้อะไรมาบ้าง อ่า เป็นสองห่อนะครับ ก็บันทึกคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ การซื้อขายออนไลน์ผมบอกตลอดนะครับ ให้ก่อนจะแกะหรือว่า เช็คของนะครับ ก็ให้ถ่ายคลิป เก็บไว้นะครับ เผื่อว่าของที่ได้มามันไม่ตรงตามที่เราพูดคุยกันนะครับ จะได้มีหลักฐานเอาไว้เอาไว้เคลมนะครับ อันนี้ผมผมสั่งทั้งเหรียญอ่าได้เหรียญมาด้วยนะครับ อันนี้ซื้อ อ่านี่นะครับ เป็นเหรียญเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวแกะออกมาก่อน อันนี้เหรียญ แล้วก็อีกห่อหนึ่งนะครับ นี่อันนี้เป็นธนบัตรนะครับ การแพ็คธนบัตรก็จะแพ็คแบบนี้นะครับ <coughs> แพ็คธนบัตรส่งให้ลูกค้าหรือว่า ยังไงอ่ะ <coughs> ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ แพ็คหากระดาษลัง <coughs> ขออภัยนะครับ หากระดาษลังประกบสักหน่อยนะครับ ธนบัตรจะได้แบบไม่โกงไม่งอนะครับ นี่นะครับ ดามไว้นะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นธนบัตรนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ <coughs> พอดีช่วงนี้ทำคลิป <laughs> เสียงอาจจะหายสักหน่อยนะครับ <coughs> โอเคนะครับ แกะให้ดู บางส่วนแล้วกันนะครับ <coughs> อ่า เป็นธนบัตรนะครับที่ ที่สั่งซื้อมานะครับ เอ่อ หลายๆท่านอาจจะคิดว่า มีด้วยเหรอธนบัตรของปลอมหรือเปล่านะครับ ธนบัตรแบบนี้ไม่ไม่ใช่ของปลอมนะครับ เป็นธนบัตรที่ ธนบัตรที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับ แต่ว่าการเล่นการเก็บแบบเนี้ยคือ คือเขาเก็บมานานแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่ารุ่นใหม่ๆ น้องๆรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับธนบัตรร้อยบาทแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับแต่ก็คือยังมีอยู่นะครับยังมีให้เห็นอยู่บ่อยๆในกลุ่มซื้อขายนะครับ อันนี้มีลูกค้าสั่งมานะครับ มีลูกค้าสั่งมาผมก็เลยอ่าซื้อมาให้ลูกค้านะครับนี่นะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่านี่นะครับได้มาอันนี้สามใบ <coughs> แล้วก็ อ่าได้มาหกใบนะครับ นี่ครับก็มีการลงขายในกลุ่มนะครับ <coughs> ได้มาได้มาอีกหกใบนะครับ <coughs> แล้วก็มีเหรียญ ได้เหรียญมาด้วยนะครับ เอ่อเหรียญ เดี๋ยวผมขอเช็ครายการดูหน่อยนะครับ <coughs> โอเคนะครับสั่งไว้สี่รายการนะครับ อ่าสี่รายการ เป็นเป็นธนบัตรอ่าที่สั่งมานะครับอันนี้หนึ่งรายการนะครับสามใบแล้วก็อีกรายการสามใบนะครับแล้วก็ได้เหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญ เอ่อคุ้มเกล้าเนื้อเงินนะครับก็ลองลองสั่งมาดูนะครับว่าจะมีลูกค้าสนใจหรือเปล่านะครับ อ่านี่นะครับก็ได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับก็ก็ลองลองสั่งมา ให้ลูกค้านะครับนำเสนอลูกค้านะครับอันนี้เป็นเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีพศสองสี่เก้าสามนะครับก็คือเป็นเหรียญที่มีการสอบถามมาบ่อยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าได้มา สี่สิบห้าเหรียญนะครับแบบนี้ไม่แพงนะครับเล่นกันหลักสิบแค่นั้นเองนะครับ ห้าสิบสตางค์ปีพศสองสี่เก้าสามแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นรุ่นตัวหนังสือบางนะครับแบบที่มีราคาแบบที่เขาเล่นกันน่ะจะเป็นตัวหนังสือหนานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูดีกว่านะครับตัวหนังสือหนาพอดีผมไม่ได้เตรียมเหรียญมานะครับถ้าไปหาเหรียญอาจจะใช้เวลานานนะครับ อ่านี่เป็นตัวหนังสือบางนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวหนังสือบางนะครับเล่นกันหลักสิบนะครับยี่สิบถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ อ่าด้านนี้นะครับด้านซ้ายมือเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ตัวหนังสือบางนะครับเล่นกันราคา ยี่สิบถึงสามสิบบาทยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นด้านขวามือที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ตัวหนังสือหนานะครับปีสองสี่เก้าสามตัวหนังสือหนาอันนั้นน่ะด้านขวามือรับซื้อนะครับหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ สภาพผ่านการใช้งานก็สองร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับลองลองลองดูแล้วกันนะครับนี่นะครับมันมีสองบล็อกนะครับบล็อกตัวหนังสือบางด้านซ้ายแล้วก็บล็อกตัวหนังสือหนาด้านขวานะครับ อ่านี่ครับอันนี้ก็คือได้มา สี่สิบ สี่สิบห้า เหรียญนะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ เป็น เป็นการบันทึกคลิป แกะกล่องเช็คของนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ การที่เราจะซื้อของออนไลน์ได้ของมาแล้วเราก็บันทึกคลิปไว้สักหน่อยนะครับ ไหนๆก็บันทึกคลิปไว้แล้วนะครับ ก็เลยมาทำเป็นคลิปรีวิวแบ่งปันข้อมูลให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี นักสะสม เพจ SaranromCoin Fc แล้วก็ทางช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ เหรียญธนบัตรนะครับ บางรุ่นขายได้ บางรุ่นก็ขายไม่ได้นะครับ คือเราต้องศึกษานะครับ เหมือนกับธนบัตรรุ่นใหม่ๆนะครับ ธนบัตรโพลิเมอร์รุ่นใหม่นะครับ ที่มีการสอบถามมานะครับ ผมไม่ได้รับซื้อทุกรุ่นนะครับ ผมรับซื้อแค่บางรุ่นนะครับอ่าพอดีมีตัวอย่าง เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เหมือนธนบัตรรุ่นใหม่ๆนะครับ ธนบัตรโพลิเมอร์รุ่นใหม่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ คือมีสอบถามกันมาบ่อย เพราะอะไร เพราะว่าเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับ อาจจะไปดูคลิปจากแหล่งต่างๆ ที่ เป็นคลิปของมิจฉาชีพ เป็นคลิปที่หลอกให้ดูเอายอดวิวนะครับ ไม่มีข้อมูลที่ที่เป็นความจริงหรือว่าไม่ได้ซื้อจริงๆนะครับทำคลิปปั่นนะครับ ก็คืออันนั้นน่ะ อยากให้แยกแยะนะครับ แบบที่ขายได้นะครับ มันต้องเป็นแบบพิเศษ ยกตัวอย่างรุ่นใหม่แบบนี้นะครับ ปกติจะมีแถบแม่เหล็กใบเนี้ย แต่ใบนี้ไม่มีแถบแม่เหล็กเห็นไหมครับ แบบนี้คือแบบแบบที่หายากนะครับ ไม่ใช่ว่าธนบัตรโพลิเมอร์รุ่นใหม่จะขายได้หมดไม่ใช่นะครับ จะต้องเป็นแบบ หายากแล้วก็เป็นแบบที่พิเศษกว่าปกตินะครับ อันนี้คือคือคืออยากจะให้ดูคลิปให้เข้าใจแล้วก็แยกแยะเพจให้ออกว่าเพจไหนซื้อจริง เพจไหนที่ให้ข้อมูลจริงๆ เพจไหนเป็นมิจฉาชีพ ก็ พิจารณาดูเองนะครับ ว่าเราจะติดตามติดต่อหรือว่า จะศึกษาข้อมูลจากเพจไหนช่องไหนนะครับ อ่าแต่ว่าที่สำคัญน่ะโดนกันบ่อยนะครับ ก็คือเรื่อง อ่าทำใบรับประกันนะครับ ใครที่มาเสนอขอซื้อเหรียญในราคาสูงๆแล้วให้ทำใบรับประกันนะครับ อย่าไปหลงเชื่ออันนั้นนะมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ธนบัตรเผื่อว่าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ปกติธนบัตรรุ่นใหม่นะครับ จะมีแถบแม่เหล็กตรงนี้นะครับ เพื่อนๆลองหยิบขึ้นมาตรวจสอบดูนะครับ จะมีแถบแม่เหล็กนะครับ แต่ว่าใบนี้เป็นแบบที่ ผิดพลาดแล้วก็แบบที่หายากกว่าปกตินะครับ ไม่มีแถบแม่เหล็กนะครับ ใครที่ไม่เชื่อลองหยิบธนบัตรขึ้นมาดู แล้วก็มาเปรียบเทียบกับใบนี้นะครับ อ่าไม่ไม่ได้ไม่ใช่ว่าขายได้ทุกเหรียญนะครับ ขายได้อ่าขออภัยครับ ไม่ใช่ขายได้ทุกใบนะครับ ขายได้แค่บางใบเท่านั้นสำหรับธนบัตร ยี่สิบบาทรุ่นใหม่นะครับ นะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้คลิปนี้มารีวิวแกะกล่องให้ดูนะครับว่าเหรียญและธนบัตรบางเหรียญสามารถซื้อขายได้จริงๆนะครับ บางเหรียญบางรุ่นไม่ใช่ทุกเหรียญทุกรุ่นจะขายได้นะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลแล้วลองค้นหาดูนะครับ ลองวิเคราะห์ด้วยดูแล้วคิดนะครับ ถ้าดูแล้วไม่คิด ดูแล้วไม่วิเคราะห์ดูแล้วไม่แยกแยะ โอกาสที่ท่านจะโดนหลอกมีเยอะมากนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ